ผมตอนนี้ผมก็ได้ ขี่รถเครื่องตัวมาได้ถึงกึ่งกลางนะฮะ ผมจอดสังเกตดูว่า มันมีควันไฟ ลอยขึ้นสูงอยู่กลางป่าไข่เลยนะนี่ก็จะเป็นแห่งหนึ่งจุดที่ไฟน่าจะลุกแห้งอยู่ ถ้าเป็นกลางป่าไข่นี่การเดินทางเข้าไปดับนี่คงจะ ยากลำบาก สักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรา ลองตามไปดูครับ ถ้าเป็นไฟตอนกลางวันนี่ถ้าแบบมีควันปุ่งออกมาหันจะอี้นี่เขาจะหาจุด ที่ไฟไหม้ยากครับแต่ถ้าเขาสังเกตเห็นจุด ที่มีควันไฟแล้วเนี่ยการเข้าถึงจุด ที่มีไฟไหม้ก็จะเข้าได้ง่ายขึ้นนะฮะ แต่ถ้าแบบมีควันหันนี่เดินเข้าไปในป่าไข่ซอกหายากมากครับ เพราะฉะนั้นจะต้องระบุตำแหน่งให้ได้ก่อนถ้าหันควันนะฮะ ถ้าหันควันก็จะต้องระบุตำแหน่งให้ได้ก่อน อันนี้คือประสบการณ์จากสามปีแล้วนะฮะคือ เวลาเขาดูเผินๆตั้งนอกเขาจะบ่หันว่ามันมีไฟไหม้เลยนะถ้าเป็นกลางวัน แต่ถ้ามีควันกลุ่มควันสีดำสีเทา ปุ่งขึ้นมาก็ จะให้เขาระบุตำแหน่งได้ ชัดเจนขึ้น และนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็น รอยไหม้ครับ น่าจะเป็นบริเวณนี้ครับ อืมน่าจะไหม้ไปก่อนแล้ว แต่คืน ไฟค่อนข้างจะหมดลงละ แต่น่าจะมีจุดอื่นๆเพิ่มที่มันลามไปอยู่ เดี๋ยวไปดูต่อครับ วันนี้อิดพร้อมๆกันนะฮะ มาอิดพร้อมๆกันมาหู้มาหันไปพร้อมๆกันครับสำหรับการ ปฏิบัติภารกิจดับไฟในหนองเลงทราย จะได้ คนที่เป็นหู้ต่อว่าเป็นเป็นคนจุดเผาเนี่ยได้หู้ได้หัน ว่าผลกระทบที่เป็นได้ เนี่ยไว้กับหนองเลงทรายมันยากลำบากลำบนกัน นักน้อยตัวใดเขาก็จะได้หู้ได้หันกันตามนี้ครับแล้วก็ต่อไปเขาจะได้มาทำความเข้าใจกัน ในเรื่องของการ เฝ้าระวังดูแล ป่าไข่ซึ่งเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะสำหรับ ป่าไข่ในหนองเลงทรายนะ นอกจากการขุดลอกให้กลายเป็นแอ่งน้ำ กักเก็บน้ำไว้ใจแล้วมันก็ยังมีพื้นที่ป่าไข่ที่ควรอนุรักษ์ไว้แต่ถ้ามี การเผาแบบนี้แหมนี่แหมน้อยนี่หนองเล็งทรายเขาจะบ่เหลือนะฮะ เพราะฉะนั้น อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจมา ช่วยกันให้ความสำคัญ กับการอนุรักษ์ป่าไข่ดูแลหนองเล็งทรายของเขาตัวนะฮะ ถ้ามีการสื่อสารบ่มีการประชาสัมพันธ์ก็หลายคนกับบางบางหันความสำคัญนะฮะ ช่วยกันน้อยนะผมก็ทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดนะครับผม
เออมันเรากันมันเรากัน
มันมันมาเริ่มที่บ้านเรานะ
เส้นแดงคือเส้นแบ่ง
เส้นแดงคือ
ใช่
เอาเป็นเขตล่ะ
เส้นแบ่ง แบ่งตำบล
อืม
แม่ใจบ้านเรา
บ้านเราเนาะ
มันไปหัดที่หนองหลวงบ่ได้ด้วยไหนได้แต่
เจ้า
หนองหลวงมันแบ่งกึ่ง
ฝั่งฝั่งตะวันออกนี่
อันนี้
ก็
เป็นบ้านเรา
หัวใจอยู่ทางเพศเนาะ
มีอยู่นะ อืม
บ้านเรา
อันนี้คือตัวหนองมาทางตำบลแม่ใจ
นกหงส์
อืม
<laughs> ที่
บ้านเราทางเพศหมด
บ้านเรานี่ค่ะบ้านเราฟัง
ขอบแดงกันเนาะ รถไฟไหม้จุดไหนครับ
จุดนี้ค่ะจุดบ้านเรา
จุดสีเขียว
จุดสีเขียวเจ้า
มามาตรงนี้เนาะ อืมอืม
คือเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน
คือ จุดไฟไหม้สองจุดนี่เนาะ
เจ้าสองจุดนี้บ้านเรา
อ๋อ ครับ
จุดเริ่มแรกอีเนาะแต่ว่านะที่ที่
แต่เดี๋ยวนี้ก็ลาม
ทิศใต้ที่ว่าเนาะตรงนี้เนาะมาทางประเทศ
เจ้า เจ้า
เยื้องมาตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
รายงานทุกครับ
ต้องจะมีไผ่ตัว
อันนี้
ฮะมูเลี้ยงงัวเนอะบ้างเนอะ
บ้างก็
เดี๋ยวเมื่อย
ใกล้นะ
อ่ะ ตอนนี้ก็ มาดูจุดของ ไฟนะฮะมันไปถึงไหนกันแล้วนะฮะ เนี่ยจิตอาสาแล้วก็กรมปกครองหน่วยงานต่างๆก็นะมา เดินเท้า มีขวางข้ามอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดู สถานการณ์ปัจจุบันด้วยกันพร้อมๆกันนะผมขอ ติดตามทีมงาน ทีมนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวส่วน ทีมอื่นๆถ้ามีโอกาสจะได้ไปติดตามเก็บภาพก็จะพยายามเก็บ ตรงฝั่งอื่นด้วย เป็นขวาข้ามเป็นไม้ไผ่นะฮะ น่าจะเป็นมือเพิ่งนั่นแหละ ช่วงนี้ก็เซาะเพิงกันนะฮะเวลาจุด คบไอ้เขาเรียกว่าจุดเป็นเรียกว่าอันไหนอย่างก็ป่ะที่เป็นอันเอาล้นเพิงนะ ที่เอาล้นเพิงนะจุดไฟล้นเพิงนะเป็นเรียกว่าอย่างก็คบเพิงนะอย่างก็
ไอ้นี่
เป็นห้องว่าอย่างนั้นน่ะ
ใช่อันนี้ไง
ฮะ
อย่างก็ ใช่ไฟหนำแน่
ไฟหนำแน่อีกอะที่เป็นมัดเพียง อันลมควันมันนะ
ไฟหนำแน่
อ๋อ
มันมันมันคิวจะได้หุ่งเขาจุ๊บจุ๊บตากแล้วก็ไปจุดมันดูหน่อยมันดึงหนีมาหรอ
อืม
ต้นจะได้น้ำเนี่ย
เฮ้ยใบยาวๆแล้วเขียวใหญ่ๆเงี้ยน่ะ เขียวๆน่ะเราว่าส่งแป้งเร็วเดิน
อืม จุดเฟิงไอ้ไล่เพิงแล้วก็ไฟมัน
จาง
เออเนี่ยเขาเรียก
อาจจะ ติดมาแล้วก็ ลามนะฮะ
ล้างจางล้างจืดเป็นใบใหญ่อ่ะ เป็นต้นนี่นะล้างจืดก็ล้างจางเป็นเขียว
เกียร์กะ
นี่เนาะมันแห้งเอี้ยกามันไม่ง่ายเนาะ
มันห่างน้ำพิมพ์มาอย่างมั้ง อันนั้น
วาน
ตกมาไปยัง
วานพักแก้วคือ
อืม
งงไปไหนเนาะ
ฮะ <laughs> นี่อันนี้คือแหล่งชีวิตของเจ้าบ้านเลยนะฮะ แหล่งอาหารของงัวนะถ้าแบบมีหนองเล็งซ้ายนี่คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ ยากเลยนะบ่เนาะ อยู่ยากเลย
นั่นบอกนั้นนะ กองนั่นนะ
อ่าบอกลันนะลันลันใส่ใส่เอ้ใส่ปลาไหลนะนะ ขนรถไฟเหรอก้า <laughs> ฮะ ตอนนี้นะฮะหนองเล็งซ้ายปกติแล้วมันจะมีแต่ขี้ปึงเข้ายากแต่ ปีนี้นี่เดินได้สบายสบายเลยครับเนี่ย ก็
น้ำมันคนวังนี่นั่นน่ะ
เออนั่นแหละบอก ระดับน้ำมันลดมันแห้ง ขออนุญาตป้าท่านผู้ชมดูแบบยาวๆกันไปเลยครับเออได้หูได้หัน ไส้ในของหนองเล็งซ้ายว่ามันเป็นจะได้ตัวนะฮะ หลายคนนี่เคยได้ยินกติกิติศัพท์บ่เคยเข้าลงมานะบ่เนาะ มันกลัวกันหมดอะ
นี่บอนหวาน
นี่นะอันนี้กินได้กันนี่
บอนหวานนี่เนาะ
บอนหวานกินได้กันนี่ บอนหวานนะบอนคัน
ถ้ามันมีจุดกลางนี่กับบอนหวานถ้ามันจุดกลางนี่บอนคัน
อ๋อนี่ มีการดูด้วยนะบอนหวานบอนคันนะฮะ
จุดดำมันกลางนี่มันเป็นบอนคัน
ไหนถ้าขอพอ เป็นความรู้นะเนาะอันไหนเป็นบอลคันแบบใดอันนี้คือบอลบอลคันกะ เป็นเป็นดูกันจะได้ครับเป็นความรู้สักหน่อยอะ
เป็นจุดนี่กะจุดดำนี่กะ
ไหนๆก็ลงหนองมาแล้วนะ
ถ้าจุดกลางดังนี่เนี่ยเนี่ย
นี่นะ
ถ้าจุดกลางดำนี่มันก็เป็นบอลคันเนี่ย
บอลคัน
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออีแหละ
ถ้าบอลหวานมันจะเป็นสีขาว
อ๋อถ้าสีดำๆอีบอลคัน
อ่านั่นแหละ
แล้วในนี้มีบอลขาวกะ
แบบนี้
อ๋อนี่นี่บอลคัน
เป็นบอลคันหมด
โอ้กินมาได้เนาะ อ่าโอเคผมได้ความรู้ละ ถ้าเป็นบอลคันจะมีจุดสีดำๆตรงกลางถ้าเป็นสีขาวๆบอลหวานกินได้นะฮะ ในหนองนี่บอลคันเต็ม อ่ะระหว่างเดินทางเขาก็เก็บความรู้ไปตัวนะฮะ
เนี่ยจะเป็นบอลหวานนี่ขนาดนั้น
นี่นะ
เนี่ยจุดดำเอ้ยมันมีแต่จุด
อ๋อนี่นี่บอลหวานนี่
ขาวนี่นี่ไอ้จุดเนี่ย
นี่ครับ เออนี่บอลหวานครับ
เป็นมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอะ
กินได้อันนี้คือบอลหวานนี่แกงได้ โอ้ โอ้นี่มงนี่บอลหวาน เอาละ โดเป็นมาดับไฟตัวเก่ามาเสาะหาบอลนั่นแหละ อ่ะยากการก็ฮือม่วนนะฮะปัญหามากับปัญญามีครับมีกำลังมีความสามัคคีจะได้ถึงแก้ปัญหาได้นะฮะ ยากการมันต้องม่วนครับเจอปัญหาอย่างก็ต้องมาช่วยกันแก้ช่วย มาอู้ด้วยกันช่วยกัน ก็แก้เสร็จก็มาหาทางป้องกันด้วยกันนะฮะ ก็ หลายๆอย่างที่ผมพยายามสื่อเกี่ยวกันอัปเดตหนองเล็งทรายคือท่านผู้ชมได้ติดตามถ้าใครได้ติดตามในช่อง เอ่อ YouTube G-Folk Sport ของผมก็คงจะ คงเห็นนะฮะว่าเขาพยายามที่จะ เอ่อเผยแพร่แล้วก็รณรงค์ให้ พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้เห็นความสำคัญของหนองเล็งทรายว่า มันเป็นแหล่งอาหารแหล่งทำกินนะฮะแล้วก็แหล่งอนุรักษ์ เอ่อนก หรือว่าสัตว์หลายๆอย่างที่มันเปิ่งปาอาศัยในหนอง ถ้าเขาบ่ช่วยกันดูแลรักษาดีๆนี่ลูกหลานเขาจะบ่เหลืออย่างนะครับคือ เขามองกันแค่ว่า วันนี้ปีนี้ฮื้อฮื้อกินอย่างในหนองเล็งทรายได้มันบ่ใจนะ มันต้องมองเพื่อว่า ในอนาคตลูกหลานจะเหลือทรัพยากรหมู่นี้ไว้ใจไว้กินก่อนะฮะ ผมบอกตามตรงเลยว่าผมรู้สึกแย่มากหลังจากที่ตะวาปิกมาจากเจียงไฮ้แล้วได้ข่าวว่ามันไฟไหม้นะ แต่พอตอนเจ้ามานี่เห็นทีมงานหลายๆ หน่วยงานมาพร้อมเพรียงกันนี่ รู้สึกว่านี่นะครับคือ อยากให้เกิดขึ้นใน อำเภอแม่ใจของเขานะฮะการร่วมไม้ร่วมมือ แล้วยังป่อหู้ข่าวว่ามันไฟไหม้เนี่ยตั้งแต่ตะคืนเนี่ยแหละ แต่ว่าแล้วเนาะแต่ว่ามันมันค่ำแล้วเนาะ
แต่ว่ามาสักสามโมงนะฮะ
สามโมงมาอยู่แหละ
ควันควันเข้าไปบ้านกูนะ
อ่า อืม
แล้วมันเขตเขตที่ไฟไหม้นะ
ครับแสดงว่าเปิ้นมาแล้วรอบหนึ่ง โอ้
โอ้ไปใช่ไปโอ้ไปตั้งทิศตะวันตกก็ได้
อันนี้ผมใจว่าเผาเอาเห็ดทอบในหนองนี่ผมใจก้าเห็ดทอบมันก็ไปชอดอยมันกะ โอ้ปุ่นปุ่นลงมาตั้งแดนะครับ โอ้ทีมเดียวกันก็นี่ อ๋อ นึกว่าบัตรมาจากเผือกปุ่นสดเพยฮะ อันนี้ตีข้อมูลผมได้มาได้ยินมาว่าไอ้การเผาหนองเนี่ย ส่วนมากจะเป็นหมูซอกเห็ดอันขอนไข่กะ ก็ว่าซอเพิ่ง อืมแล้วมันแตกก่อนนะตีมันเผาเผาอันต้นไข่แล้วมันได้เห็ดนี่
มันน่าน่ะ
อ่า
หน้าเฮ็ดเฮ็ด
นี่นะ
ไข่นะขอน
อ๋อเห็ดขอนไข่นะ
เออมันแล้วมันบางมันดอกนอนบางน่ะ
แหละ อืมมันล้ำเขาแหละ
มากินมันรับยังเห็ดขอนเขาเนี่ยก็
อืมมันขายโลกันแต่ได้มูนี่
มันหูเนื้อมาพอกินนะครับขาย
บอกว่ากินเนาะ
ครับ
เอาเผาปลาไข่มดปลาย้อนเอาเห็ดปอกินนี่ก็หมวย
แต่ว่าปลาใส่นะครับที่เขามาใส่นกใส่ใส่อย่างนั้นก็
เออเตรียมมาป้าแล้วบ่
ต้องมาอยู่
อันเห็ดอันไม่ไม่ให้มันตายมันกูดออกมามันน้ำท่วมมันจะออกเห็ดออกอย่าง
นี่นะ
มาไปสองคน
นี่มันตายนี่มันตาย
อืม อันไหนยัง ควันจุ่มๆอยู่นะ
มันก็อยู่ที่
คือแค่มันไปละ
เขตห้ามลานะพอเขาเนี่ยจะได้ แม่นที่หนองที่ซ้าย
ฮะก็ข้อมูล
มาอยู่พวกหารถอยู่เนาะ
ข้อมูลที่ผมเก็บสะสมสถิติของการจุดไฟเผาค่ะก็คือในเรื่องของหนึ่งคือ เผาผึ้งหาผึ้งแล้วก็มันดับมันตันมันลามนะฮะ สองก็คือนี่ครับเผาเพื่อจะเอาเห็ด นี่ครับมันมันแบบคุ้มนะผมว่ามันแบบคุ้ม
แม่น
กับการเผาแบบนี้แล้วเพื่อจะเอาเห็ด
เห็ดก็คือ
ไปกินแบบกี่มือเนี่ย
เขตห้ามลาเขาเขตห้ามลาอยู่ไหน
นี่ฮะ
ว้าว
แล้วก็แหมหนึ่งสาเหตุ ก็คือการเผาเพื่อ เอ่อเตรียมพื้นที่ในการหาปลาในปีต่อต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้ ปลาไข่มันอุกนะฮะ แล้วก็พื้นที่หาปลาของชาวบ้านมันก็น้อยลงนะฮะ เข้าหายากละเพราะฉะนั้นถ้าเผาเหียมีตีหาปลาโล่งๆนี่มันก็จะหากินได้เยอะอยู่นะ แต่มันก็มีผลกระทบคือเรื่องของ ระบบนิเวศซึ่งต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านเห็นไหมนะฮะ นี่ครับแม่น อันนี้นะถ้าน้ำถ้าน้ำมีนี่จบเลยเนาะ
ครับเรียบร้อยคนมาพูดติดตามไปพันรอ
นี่ฮะ
เลยครับเลย
เอาครับเนี่ยคือ
ง่ายนะพ่อเขา
เข้ามานี่คือ หาทิศทางอย่างบ่ได้แล้วนะครับ
อันนี้ให้เฮ้ยไปลากกันนะ
เข้ามาในป่าน้อยเดียวผมได้นะ
ตันแล้วนะ
อ่า
อีกกลุ่มหนึ่งคลองไส้ไก่ครับ
นี่ครับสังเกตดูพื้นยังนิ่มๆแล้วก็ชุ่มๆอยู่ ตั้งหลังนี่ตั้งหลุมนี่เป็นขี้ปึงนะฮะ
ข้ามขวา
จริงๆแล้วนี่คนนำทางนี่น่าจะเป็นเจ้าบ้านเนาะที่เป็นหูตังเนาะ
มามาตั้งให้ก็ได้มาตั้ง
เออ
มาตั้ง
เนี่ยก็เออต้อยหอมนั่นแหละ
มาตั้งผมบุญด้วยรถแข่งนะ
เออ
มาตั้งสามแสน
เดินตรงมาเลย
เนี่ย ถ้าเข้ามาแล้วแบบมีมูหรือว่าแบบมีคนหูตังนำนี่ให้ได้วนในกลางป่าไข่เหมือนอยู่อะ แต่ที่เดินมานำหน้าผมนี่นี่อันแกล้งว่าหูจักตังกันหมดแต่แต่นี่ทะลุหมดแล้วนี่นะ
ออมไปทาง